ประเทศไทยมีพื้นที่มากกว่าเวียดนามจึงทำถนนได้กว้าง ถนนเมืองไทยกว้างสะอาด สวัสดีครับ ส่องความคิดเห็นของชาวเวียดนามว่ามีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อได้ชมคลิปวิดีโอที่ยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามรีวิวถนนในกรุงเทพ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกคุณแวนแพมนักวิเคราะห์เมื่อมองดูวิธีการสร้างถนนในกรุงเทพ มันกว้างขวางและสะอาดไม่เหมือนไส้ง่อน คุณทูอองยอผู้เปิดใจ รีวิวท้องถนนไทยโดยรถประจำทางมันน่าสนใจมาก ต้องยอมรับว่าโครงสร้างพื้นฐานการจราจรในกรุงเทพสวยงามมาก ฉันได้เปิดประตูประเทศไทยเพลิดเพลินกับสถาปัตยกรรมไทย คุณทินกาเบียวแฟนพันธุ์แท้ช่อง YouTube ชาวเวียดนามทุกช่อง ถนนที่กว้างขวางและทันสมัย สะพานลอยจำนวนมาก ยานพาหนะที่หนาแน่น โครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งไทยได้รับการพัฒนาอย่างมาก วิดีโอนี้ดีมาก คุณเตาทานแฟนพันธุ์แท้คุณกวางวู ถนนไทยสวยมาก คุณไมเหงียนแฟนพันธุ์แท้คุณกวางวูอีกท่าน ถนนกว้างขวางและสะอาด ไม่เลอะเทอะเหมือนไส้ง่อน รถกระบะมีอยู่ทุกที่ คุณชัญญาจาง ถนนสวยมากยอดเยี่ยม คุณทีวี ถนนกว้างมันสวยงามมาก คุณ เอช ที ทิวทัศน์ถนนของเมืองไทยช่างปลอดโปร่งและสวยงามมาก ความคิดเห็นของคุณนานูฟา ถนนไทยสวยสะอาดดูดีจริงๆ คุณดาวมิน ว้าว ถนนไทยยังมีอะไรสวยกว่าที่คิด คุณนาฟุกวัก ถนนดูสวยงาม ทิวทัศน์นั้นยอดเยี่ยม คุณเหมียนดอง ถนนไทยสวยงามมากเพื่อน ดูแล้วทำให้อยากไปเมืองไทยเลย คุณคิมเหงียนติน ฉันร่วมสัมผัสบรรยากาศถนนไทยที่น่าสนใจ ดูรถคึกคัก ทิวทัศน์สวยงาม คุณคอนกายบา ถนนของประเทศไทย สามร้อยหกสิบ องศาสวยงามมาก คุณตองงอก ถนนดูดีมาก สะอาดและสวยงาม คุณโมจิเหงียน ถนนไทยกว้างและสะอาดมาก สวยมาก คุณซวนเหงียน ถนนไทยโครงสร้างพื้นฐานจราจรดีมาก คุณทีเทียนซีพี มีเวลาอยากไปเที่ยวเมืองไทยมองถนนสวยๆเมืองไทย คุณเหงียนเมียนทู ประสบการณ์บนท้องถนนอันตราการตา ชาวเวียดนามส่วนใหญ่ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอของคุณกวางวู แสดงความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันนั่นคือถนนของประเทศไทยกว้างขวาง สะอาดสวยงาม นามที่ใช้เรียกเป็นเพียงนามสมมุติที่แอดตั้งขึ้น และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนามที่แอดได้หยิบยกขึ้นมา ซึ่งไม่สามารถตัดสินชาวเวียดนามได้ทั้งหมด ชมคลิปต้นเรื่องได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ